สวัสดีครับ สมาชิกมาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดราศีมังกรนะครับ ในรอบเดือนธันวาคมตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 ก่อนวาระสิ้นปีนะครับ ดวงชะตาชีวิตของท่านจะเป็นเช่นไร ผมก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตให้เป็นแนวทางการดำเนินชีวิตนะครับ จะได้รู้ว่าในรอบเดือนธันวาคม การประกอบอาชีพหน้าที่การงาน โชคลาภการเงินการทอง ชีวิตความรักเป็นเช่นไรก็จะมาวิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นแนวทางทัศนะกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีมังกรนะครับ คนที่เกิดราศีมังกรในช่วงเดือนธันวาคมนะครับดาวที่โคจร มาอยู่ในตำแหน่งของราศีมังกรคือดาวพฤหัสบดีครับ ดาวพฤหัสก็คือว่าดาวนี้นะครับ ดาวนี้อิทธิพลของดาวดวงนี้ อยู่ในตำแหน่งของดาวราศีมังกรเป็นดาวที่ไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรนะครับ ช่วงนี้ครับท่านที่เกิดในราศีมังกรครับ ดาวพฤหัสนี่ เป็นดาวที่มีปัญหากับ ดาวเจ้าเรือนครับดาวเสาร์ครับ ดาวเสาร์คือดาวเจ้าเรือนนะครับ ดาวเสาร์ แต่ว่าดาวเสาร์ณวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 ยังอยู่ในตำแหน่งของ วินาศอยู่นะครับ เรื่องของสุขภาพมีปัญหาพอสมควรนะครับ ระวังนะครับ สมาชิกที่เกิดในราศีมังกรครับ ถ้าดาวเสาร์ย้ายครับ ดาวเสาร์จะย้ายเข้ามาเรือน ของ ราศีมังกรเป็นเจ้าเรือนราศีมังกรก็ในวันที่ 5 นะครับ ในวันที่ 5 ธันวาคม 2563 ดาวเสาร์โคจรย้ายเข้ามา ในตำแหน่งของทับลัคนาเกิดก็ ส่งผลให้ดีทั้งคุณทั้งให้โทษนะครับ ส่งผลให้ดีทั้งให้คุณทั้งให้โทษในช่วงนี้คนที่เกิดราศีมังกรนะครับ เข้าในวันที่ 1 ถึงวันที่ 5 อาจจะไม่ส่องแสง รัศมีดวงดาวอาจจะไม่ส่องแสงดีเท่าที่ควร แต่ว่าใน วันที่ 5 เป็นต้นไปครับ จนถึงสิ้นปีนะครับ จนถึง สิ้นเดือนของปีเดือนธันวาคมของปี 2563 คือสิ้นเดือนธันวาคมนะครับ ต้องระวังปัญหาเรื่อง สุขภาพนะครับ ปัญหาเรื่องสุขภาพดาวเสาร์โคจรทับ แต่มีดาวพฤหัสมีความขัดแย้งทางความคิดพอสมควรนะครับ ในช่วง เดือนธันวาคมนะครับ การประกอบอาชีพหน้าที่การงานก็ดีครับ จะส่งผลให้ท่าน มีปัญหาทางความคิดมากพอสมควรเรื่องของการเงินการทองเช่นเดียวครับขุมทรัพย์ ดาวขุมทรัพย์คือดาวเจ้าเรือนดาวขุมทรัพย์ คือดาวราหูครับดาวราหูอยู่ในตำแหน่งเดินดีแล้วครับดาวขุมทรัพย์ครับการเงินการทองสภาพคล่องนะครับเรื่องของชีวิตครอบครัวชีวิตคู่ครองชีวิตความรักก็เช่นเดียวครับยังส่งผลดีการประกอบอาชีพหน้าที่การงานดาวศุกร์โคจรอยู่ในเรือนของกัมมะการติดต่อการเจรจาการงาน บริการงานต้อนรับนะครับก็เรียกว่าส่งผลทิศทางให้ท่านได้ราบรื่นดีครับเรื่องของลาภะโชคลาภ เรือนของลาภะโชคลาภดาวพุธก็ตามครับดาวอาทิตย์ก็ตาม ดาวการติดต่อดาวการเจรจาเรื่องธุรกิจหน้าที่การงานอะไรก็ตามก็ส่งผลทิศทางทางที่ดีขึ้นนะครับแต่ว่าปัญหาเรื่อง สภาวะสุขภาพจิตของท่านนะครับจะมีปัญหาครับวิตกกังวลหลายเรื่องหลายอย่างนะครับเมื่อมีงานล้นมือครับก็ปัญหาเกิดความคิดฟุ้งซ่านในทางความคิดครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆที่มันจะมาลุมเล้ามรสุมลุมเล้าอยู่ในดวงชะตาของท่านณ ในวันที่นะครับณในวัน ที่5 ธันวาคมเป็นต้นไปนะครับส่งผลทั้งให้คุณ เรื่องทางที่ดีและในทางที่ไม่ดีครับเรื่องในทางที่ไม่ดีก็คือเรื่องปัญหา สภาวะทางจิตใจของท่านได้รับการบั่นทอนครับกระทบกระทั่งเอาปีกูกังวลคิดฟุ้งซ่านพอสมควรนะครับส่งผลที่ดีมากนะครับก็คือดีเรื่องของการประกอบอาชีพธุรกิจหน้าที่การงาน ต่างๆก็มีความราบรื่นมีความสุขมีความสมหวังดีครับนี่คือท่านที่เกิดราศีมังกรครับ มาดูทักษะวันเกิดประกอบนะครับทักษะวันเกิดตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับอาทิตย์เป็นบริวารตกเรือนลาภะส่งผลทิศทางโดดเด่นนะครับ ส่งผลทิศทางโดดเด่นดีครับไม่มีปัญหาอุปสรรคมาครับนี่ได้ข้าวได้ของ สิ่งต่างๆเข้ามาแทนที่ครับการได้ข้าวได้ของในที่เกณฑ์ที่ท่านจะต้อง ซื้อหลักทรัพย์หลักฐานก็มีมากพอสมควรไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถลาก็ตามครับณช่วงเดือนธันวาคมเกณฑ์ที่มันจะได้ครับเกณฑ์ที่จะโชคได้โชคได้ลาภนะครับ บริวารอายุสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาเลยครับวารอายุเดชดาวเดชก็เดินดีครับดาวเดชคือดาวอังคาร ตกเรือนพันศาสตร์ชาติถือว่าเดินดีครับวารอายุเดชสีส่วนดาวสีคือดาวพุธตกดาวสีตกเรือนลาภะโชคลาภการเงินการทองมีความสำเร็จมีความราบรื่นมีความสมหวังนะครับสิ่งที่ท่านได้ ตั้งมุ่งหวังความหวังไว้อยากจะได้สิ่งนู้นสิ่งนี้ในสิ้นปีนะครับในเดือนธันวาคมเกณฑ์มีความสำเร็จมีความราบรื่นทำให้ท่านมีความสุขความหวังในเรื่องของท่านที่ตั้งจิตเจตนาตั้งหวังไว้นะครับ วันอายุเดชศรีมูละ ดาวมูละนะครับดาวมูละเกณฑ์ได้ที่อยู่ที่อาศัยเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลง หน้าที่การงานเปลี่ยนแปลงเรื่อยอยู่ที่อาศัยมันมีอยู่ปัญหาอยู่แล้วครับเกณฑ์โยกย้ายครับเกณฑ์มูหาอยู่เดียวเกณฑ์โยกย้ายเข้าเดือนธันวาคมท่านจะได้สถานที่อยู่ที่อาศัยใหม่หรือปัญหาเรื่องอาชีพหน้าที่การงานครับเพราะดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์เป็นกาลีตกกัมมะนะครับตกกัมมะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรเรื่องอาชีพหน้าที่การงานมีการโยกย้ายปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่การงานไม่ต้องไปกังวลครับเกณฑ์ดวงชะตาของท่านมัน ส่งผลทิศทางให้ท่านได้ดีอยู่แล้วในช่วงเดือนธันวาคมนะครับดีอยู่แล้วเรื่องธันวาคมไม่ต้องไปตกใจอะไรครับเกณฑ์สิ่งทุกสิ่งที่อยากก็ราบรื่นดีครับวันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะหน้าที่การงาน ดาวอุตสาหะดาวที่การงานดาวพฤหัสโคจรเข้ามาทับได้ตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ครับไม่ต้องกังวลครับ หน้าที่การงานได้ตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่วันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรีมีคนอุปถัมภ์ความจนช่วยเหลือก็ควรครับส่วนเรื่องของกาลีกินีดาวศุกร์เป็นกาลีกินีปัญหาเรื่องหน้าที่การงานเป็นกาลีในที่นี้มีโอกาสเกณฑ์ที่จะต้องเปลี่ยนงานเปลี่ยนการนะครับหรือว่าเปลี่ยนตำแหน่งนะครับโยกย้ายเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าไปในสถานที่หรือว่ามีการถูกให้ ส่งตัวไปสถานที่ที่ท่านไม่อยากจะไปก็เป็นไปตามวิถีดวงดาวชะตาชีวิตในประจำในสิ้นเดือนนะครับในเดือนธันวาคมอยู่แล้วครับเกณฑ์อย่างนี้ครับคือว่าส่งผลดีทั้งให้คุณในเรื่องของ สิ่งที่ดีเข้ามามากกว่านะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ วันต่อไปครับท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับวันจันทร์ราศีมังกรครับจันทร์เป็นบริวารณวันที่1นะครับจันทร์เดินดีครับไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรครับวันอายุสุขภาพดีครับ สุขภาพดีวันอายุเดชดาวพุธคือเดชตกเป็นลาภะตำแหน่งอำนาจวาสนาส่งผลทิศทางดีครับวันอายุเดชสี ดาวสีในที่นี้คือดาวเสาร์เสาโคจรมาทับลัคนาเกิดนะครับเสาโคจรมาทับลัคนาเกิดในช่วงเดือนธันวาคมจะเริ่มดวงชะตาชีวิตท่านเริ่มส่งผลในทางที่ดีขึ้นนะครับในทางที่ดีขึ้นหลังจากที่มันติดติดขัดขัดอุปสรรคมากพอสมควรนะครับเข้าเดือนธันวาไปแล้ว วันที่5เป็นต้นไปครับวันที่5ธันวาคมเป็นต้นไปดาวเสาร์โคจรมาทับลัคนาเกิดวันอายุเดชสีดาวสีทับลัคนาเกิดวันอายุเดชสีมูละได้หลักทรัพย์หลักฐานครับการเงินการทองไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานก็ดีครับความมั่นคงเกิดขึ้นครับได้ที่อยู่ที่อาศัยในช่วง จากเดือนธันวาคมเป็นต้นไปจนถึงสิ้นปี 2564 ดวงชะตากำเนิดของท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับจะมีความแฮปปี้มีความสุขในชีวิตมากครับได้หลักทรัพย์หลักฐานจะคิดจะทำการสิ่งใดครับที่จะซื้อที่อยู่ที่อาศัยอสังหาริมทรัพย์ซื้อรถซื้อบ้านนะครับก็เกณฑ์มีความสำเร็จมีความราบรื่นดีครับนี่สิ่งที่ท่านมุ่งหวังไว้นะครับในรอบเดือนธันวาคมก็ส่องแสงกัน ที่ท่านได้ทำ สัญญาต่างๆไว้นะครับช่วงนี้ครับถือว่ามีความราบรื่นดีครับวันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะและที่การงานก็ดีครับไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรครับอุตสาหะมนตรี ดาวมนตรีนะครับดาวมนตรีในช่วงนี้คือดาวศุกร์เป็นดาวมนตรีตกเรือนกรรมะคนอุปถัมภ์ค้ำจุนเรื่องหน้าที่การงาน ทุกคนก็มุ่งมั่นให้ท่านจะช่วยเหลือเรื่องหน้าที่การงานดีครับไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรครับส่วนดาวกาลิกินีคือดาวอาทิตย์ลาภะโชคลาภนะครับดาวกาลีตกเรือนลาภะในช่วงนี้อยู่ที่ตัวของท่านนะครับ การทำการสิ่งใดขั้นตัดสินใจล่าช้าไปครับ ตัดสินใจช้านะครับโอกาสดวงชะตาชีวิตมันมาถึง ฉะนั้นรีบตัดสินใจนะครับจะซื้ออะไรก็ตามครับสิ่งที่ท่านทำสัญญา อะไรกันสัญญาสินเชื่ออะไรก็ไม่ต่างๆครับเกณฑ์มันมีโชคมีลาภได้นะครับอยู่ที่ตัวท่านตัดสินใจนะครับช่วงนี้เพราะว่าดาวพฤหัสเป็นคนตัดสินใจเชื่องช้าอยู่แล้วครับดาวเสาร์โคจรเข้ามาร่วมก็ช้าไปอีกครับฉะนั้นรีบตัดสินใจทำการสิ่งใดครับในช่วงนี้ครับดวงส่งผลให้ท่านมีความสำเร็จความราบรื่นดีนะครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันอังคารครับราศีมังกรนะครับวันอังคารราศีมังกรอังคารเป็นบริวารเดินดีครับบริวารตกสหชาติเดินดีไม่เป็นปัญหาครับวันอายุสุขภาพก็ดีครับสุขภาพดีดาวเด่นดาวเด็ดดาวสีทั้งดาวเด็ดดาวสีครับช่วงนี้ครับตำแหน่งที่การงานส่งผลณวันที่5ธันวาคมเป็นต้นไปส่งผลให้ท่านมีความราบรื่นมีความสุขมีความสุขมีความ happy ตำแหน่งที่การงานครับทุกสิ่งทุกอย่างส่งผลในทางที่ดีครับ <coughs> วันอายุเดชสี มูละ เกณฑ์โยกย้ายที่ <coughs> อยู่ที่อาศัย มีหรือไม่นะครับ โอ้เกณฑ์โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยมีหรือไม่เกณฑ์โยกย้ายมีแต่ในสิ่งที่ดีเข้ามาครับได้จากที่อยู่ที่อาศัยได้หลักทรัพย์หลักฐานเข้ามาใหม่ครับ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะในที่การงานดีครับอุตสาหะในที่การงานมนตรีดาวมนตรีดาวอาทิตย์เป็นดาวมนตรีตกเรือนละพักได้รับตำแหน่งที่การงานใหม่ครับในช่วงเดือนธันวาคมนะครับช่วงเดือนธันวาคมเกณฑ์ดวงชะตาที่สำคัญมีความราบรื่นมีความสุขมีความสมหวังดีขึ้นนะครับ วันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีกาลีส่วนดาวจันทร์เป็นกาลกีเฉพาะวันไม่ส่งผลเต็มร้อยครับ <coughs> สำหรับดวงชะตาชีวิตท่านที่เกิดในวันอังคารครับถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับช่วงเดือนธันวาคมเป็นต้นไปครับเดือนธันวาเกณฑ์ของเดือนธันวานี้เกณฑ์ดวงชะตาชีวิตเริ่มมีช่องทาง สิ่งที่มันติดขัดมาเริ่มส่องแสงสว่างดีขึ้นนะครับเรื่องหน้าที่การงานก็ดีเรื่องโชคลาภลอยก็ดีนะครับช่วงเดือนธันวาคมท่านจะมีโชคมีลาภครับได้โชคได้ลาภลอยถือว่ามีโชคลาภลอยเกี่ยวกับการเสี่ยง ตัวเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเกณฑ์โอกาสที่จะเป็นไปเช่นนั้นมีมากที่สุดนะครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดใน วันพุธกลางวันครับราศีมังกรครับ พุธกลางวันดาวพุธตกเรือนลาภะก็ถือว่าส่งผลทิศทางดีครับโชคลาภบริวารได้โชคได้ลาภได้เข้าได้ของเข้ามาในบ้านหรือว่าได้หลักทรัพย์หลักฐานดีขึ้นครับวันอายุสุขภาพดีครับในวันที่ณวันที่1ธันวาถึงวันที่5ธันวาสุขภาพดาวอายุเสียครับดาวอายุเสียปัญหาเรื่องสุขภาพมีอยู่ครับต้องระวังครับ แล้วก็หลังจากวันที่5เป็นต้นไปครับดาวเสาร์โคจรย้ายเข้ามาอยู่ตำแหน่งของราศีมังกรเป็นดาวเจ้าเรือนครับอายุสุขภาพดีครับ วันอายุเดชดาวเดชเดินนี้ครับพฤหัสคือเดชส่งผลทิศทางในทางที่ดีขึ้นตำแหน่งอำนาจวาสนาดีครับ วันอายุเดชสีส่วนดาวสีดาวราหูเป็นดาวสีโชคลาภลอยการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็จะส่งผลทิศทางให้ท่านดีขึ้นครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละอุตสาหะในที่การงานหลักทรัพย์หลักฐานการงานมั่นคงดีครับในช่วงเดือนธันวาคมครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะในที่การงานโชคลาภลอยจากตำแหน่งที่การงานมีโชคมีลาภหน้าที่การงานสิ่งที่ท่านได้กระทำอยู่ถ้ามีการ จับสลากอะไรก็ตามครับในวาระสิ้นปีครับตามหน่วยงานสถานที่ต่างๆท่านคนหนึ่งครับที่จะได้รับโชครับลาภกับ ในหน่วยงานของท่านครับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภทั้งหลายก็มีส่งผลมีความราบรื่นนี่ครับวันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีดาวจันทร์เป็นดาวมนตรีครับดาวมนตรีก็ส่งผลทำความช้ำจุนดีครับส่วนดาวกาลีนี่คือดาวอังคาร ดาวอังคารเป็นดาวกาลีสุขภาพพละพลังเรี่ยวแรงในร่างกายอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรณช่วงวันที่1ถึงวันที่5ครับแต่หลังจากวันที่5ไปแล้วสุขภาพพละร่างกายในร่างกายดีมากครับช่วงนี้ครับคือท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันเสาร์ครับเสาร์ราศีมังกรเป็นดาวเจ้าเรือนโดยตรงนะครับบริวารก็ดีครับอายุก็ดีครับสุขภาพดีครับบริวารอายุสุขภาพดีนะครับบริวารณช่วงวันที่1ถึงวันที่5ธันวาอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรครับจะมีการซ่อมแซมบำรุงอุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องมือภายสิ่งที่ท่านได้ใช้ประจำครับมีปัญหาเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองครับค่าหลังวันที่5เป็นต้นไปบริวารเดินดีโคจรทับลัคนาเกิด จะมีโชคลาภลอยนะครับ สุขภาพก็ดีครับสุขภาพมีวันอายุเดชดาวราหูเป็นดาวเด็ดตำแหน่งเดินดีครับไม่เสียครับวันอายุเดชสีดาวสีดาวสีดาวความสำเร็จความสมหวังเรื่องอาชีพการงานส่งผลทิศทางในทางที่ดีขึ้นนะครับดาวสีครับวันอายุเดชสี วันอายุเดชสีมูละดาวมูละโชคลาภลอยจากมูละได้หลักทรัพย์หลักฐานเข้าของเงินทองดีขึ้นนะครับในช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานดีครับอุตสาหะหน้าที่การงานดีดาวมนตรีดาวคนมาทำค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลส่งผลทิศทางให้ท่านดีนะครับในช่วงนี้ครับดาวมนตรีก็ดีครับสมาชิกที่เกิดในวันเสาร์ถือว่าส่งผลทิศทางดีนะครับ ดาวมนตรีคือดาวอังคารคนเพื่อนฝูงอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลครับ ส่วนดาวกาลีครับดาวพุธคือดาวกาลีการยริยาภาทีพุธคือปากเป็น ไม่ส่งผลให้ท่านนะครับในช่วงนี้ครับดาวพุธดาวเสียครับ ดาวพุธเป็นกรณีขัดโชคขัดลาภตนเองครับตัดสินใจอะไรก็ตามครับ ท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับตัดสินใจค่อนข้างที่จะล่าช้านะครับตัดสินใจล่าช้าทำการสิ่งใดก็มีความล่าช้าตัดสินใจช้านะครับการที่ท่านได้ ในช่วงเดือนธันวาคมดวงชะตาชีวิตท่านขาขึ้นแต่ท่านไม่ตอบรับสนองในเรื่องของดวงชะตาชีวิตครับมีความขัดแย้งทางความคิดพอสมควรนะครับในช่วงเดือนธันวาคมนะครับนี่คือท่านที่เกิดใน วันเสาร์ครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันพฤหัสบดีครับ ในวันพฤหัสบดีราศีมังกรนะครับราศีมังกร ดาวที่โคจรทับลัคนาเกิดคือดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสโคจรทับดาวบริวาร ได้โชคได้ลาภได้ข้าวได้ของเงินทองต่างๆครับในช่วงนี้ครับเดือนธันวาคมครับดาวสุขภาพวันอายุดาวสุขภาพดาวราหูเป็นดาวอายุครับดาวอายุโคจรในตำแหน่งที่ไม่ดีครับดาวอายุครับ ดาวอายุดาวเด็ดดาวเด็ดตำแหน่งที่การงานนะครับดาวเด็ดตำแหน่งที่การงานคือ ดาวศุกร์นะครับดาวศุกร์ได้รับ หน้าที่การงาน ส่งผลทิศทางตำแหน่งหน้าที่การงานดีขึ้นนะครับ วันอายุเดชสีดาวสีดาวอาทิตย์เป็นดาวสีมีความสำเร็จมีความโชคดีโชคลาภการเงินการทองการงาน ดีขึ้นมานะครับในช่วงเดือน ธันวาคมครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานก็ดีครับส่วนดาวมนตรีดาวพุธเป็นดาวมนตรีโชคลาภลอยคนมาทำความจนช่วยเหลือก็คุณส่งผลทิศทางให้ท่านดวงชะตาชีวิตท่านราบรื่นดีครับส่วนดาวกาลีกนีณวันที่ดาวกาลีคือดาวเสาร์โคจรทับลัคนาเกิดณวันที่ 5 เป็นต้นไปถึงสิ้นปีต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุนะครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิด ในวันพฤหัสบดีครับดาวเสาร์โคจรมาทับลัคนาเกิดเป็นดาวกาลีนีเพราะดาวเดือนดาวบริวารดาวเจ้าเรือนของท่านนะครับอยู่ในเรือนของดาวกาลีต้องระวังสุขภาพนะครับเรื่องอุบัติเหตุบังเกิดขึ้นด้วยนะครับเกณฑ์ช่วงเดือนธันวาคมครับขับขี่รถยานพาหนะเดินทางไปไหนมาไหนก็ตามครับต้องระวังนะครับต้องมีสติตลอดเวลาท่านจะ อย่าได้ประมาทครับจะหัวพายนะอุบัติเหตุก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับต้องระวังนะครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพุธกลางคืนวันราหูครับวันราหูราศีมังกรครับวันราหูราศีมังกร วันราหูดาว บริวารครับ ราหูเป็นบริวารอยู่ในตำแหน่งของ พันธุก็ถือว่าส่งผลนี้ครับวันอายุตนุอุดมภะสัจจะพันธุนะครับบุตตะเรื่องของบุตตะส่งผลทิศทางนี้ครับวันอายุสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาเลยครับสุขภาพครับ วันอายุเดชดาวเดชดาวอาทิตย์ตกเป็นเดชตกเป็นลาภะส่งผลทิศทางนี้ครับวันอายุ เดชนะครับบริวารอายุเดช สีดาวสีดาวจันทร์มีความสำเร็จความราบรื่นครับ วันอายุเดชสีมูละหลักทรัพย์หลักฐานหน้าที่การงานมั่นคงดีครับ มูละนะครับ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงาน หน้าที่การงานส่งผลทิศทางในทางที่ดีขั้นในทางที่ดีขึ้นนะครับอุตสาหะมนตรีดาวเสาร์เป็นดาวมนตรีครับดาวเสาร์เป็นดาวมนตรีคนอุปถัมภ์ค้ำจนช่วยเหลือเกื้อกูลส่งผลทิศทางดีขึ้นนะครับส่วนดาวพฤหัสเป็นดาวกาลีกินีครับ ดาวพฤหัสเป็นดาวกาลีโคจรมาทับลัคนาเกิดต้องระวังปัญหาเรื่องอุบัติเหตุนะครับเรื่องระวังถูกปัญหาคน คิดร้ายคิดไม่ดีต่อตัวท่านเองนะครับในช่วงนี้ครับท่านประกอบอะไรก็ตามครับเจ้ากรรมนายเวรส่งผลทิศทางมาให้ท่านมาตามรังควานท่านนะครับมาถึงที่ครับต้องระวังครับ ว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุก็ตามครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาขัดแย้งเรื่องปัญหาเรื่องคดีความมันเกิดขึ้นนะครับเรื่องคดีความมันเกิดขึ้นจะมีคนมาใส่ร้ายป้ายสีหาเรื่องให้ท่านเดือดร้อนนะครับต้องสงบนิ่งนะครับท่านที่เกิดในวันพุธกลางคืนครับช่วงนี้ครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ติติงตำแหน่งที่การงานทุกสิ่งทุกอย่างร้อนที่อยู่ที่อาศัยนะครับณช่วงเดือนธันวาคมต้องระวังนะครับต้องระวังด้วยนะครับสมาชิกที่เกิด ในวันพุธกลางคืนราศีมังกรครับ วันต่อไปครับวันศุกร์ครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันศุกร์ราศีมังกรครับศุกร์เป็นบริวาร ศุกร์เป็นบริวารตกกรรมะถือว่าส่งผลโดดเด่นนี่ครับศุกร์เป็นบริวารอยู่เรือนของกรรมะครับ วันอายุสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาครับเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีครับวันอายุเดชดาวเดชเดินนี้ครับดาวสี ดาวอังคารเป็นดาวสีตำแหน่งส่งผลทิศทางดีครับวันอายุเดชสีมูละดาวพุธเป็นดาวมูละอยู่ในตำแหน่งของเรือนลาภะได้รับโชครับลาภได้รับทรัพย์หลักฐานดีครับในช่วงเดือนธันวาคมครับ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานนะครับในช่วงวันที่1ถึงวันที่5อุตสาหะวิริยะไม่ดีครับแต่ว่าหลังวันที่5เป็นต้นไปอุตสาหะหน้าที่การงานส่งผลทิศทางดีขึ้นครับ วันอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรีนะครับดาวพฤหัสเป็นดาวมนตรีมีคนมาทำค้ำจุนช่วยเหลือเกื้อกูลทุกสิ่งทุกอย่างท่านจะมีความราบรื่นมีความสุขมีความ happy ครับส่วนดาวกาลีกินีดาวกาลีดาวราหูเป็นดาวกาลีเรือนบุตตะดาวเรือนบุตตะเป็นกาลีก็ไม่ส่งผลเต็มที่เต็มร้อยครับตัวลบโดยทั่วไปโดยรวมนะครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันศุกร์ราศีมังกรเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านส่งผลทิศทางดีมากครับ การที่จะได้รับโชคลาภตำแหน่งที่การงานก็ดีครับเรื่องหน้าที่เรื่องการเงินการทองก็ดีครับเรื่องของ สถานที่ที่จะต้องได้รับโอกาสที่ท่านจะได้ คิดตั้งความหวังไว้ว่าจะซื้อสิ่งของต่างๆนะในทำสินเชื่อไว้ในเรื่อง ต่างๆครับในเดือนธันวาคมท่านจะมีข่าวดีครับจะมีข่าวดีมีโชคดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่จะซื้อที่อยู่ที่อาศัยซื้อบ้านก็ตามครับซื้อรถก็ตามเกณฑ์ได้ในสิ่งที่ท่านมุ่งหวังไว้นะครับในช่วงเดือนธันวาคมนี่เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดราศีมังกร ในรอบเดือนธันวาคมแต่ละวันนะครับแต่ละวันตั้งแต่วันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันเสาร์วันพฤหัสวันราหูและวันศุกร์ที่ผมวิเคราะห์ให้เป็นแนวทางทัศนะกับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีมังกรนะครับส่วนเลขเด่นเลขมงคลในรอบเดือนนะครับ ในรอบเดือนธันวาคมนะครับ ในงวดของวันที่1ธันวาคมก็ดีครับเลขประจำวันเกิดดวงเกิดชะตาเกิดของท่านนะครับ ถ้าเป็นเกี่ยวกับเสียงตัวเลขเสียงโชคลาภครับเกี่ยวกับตัวเลขครับดาวที่โคจร หนุนนำอยู่คือดาวนะครับดาวเลข5นะครับเลข5ทับลัคนาเกิดจะมีโชคมีลาภลอยบังเกิดขึ้นนะครับเลข5ครับคนที่จะเสี่ยงเลขเด่นนำเลขตามดวงครับไม่ว่าจะเป็นเลข5775ดาวเจ้าเรือนครับดาวเสาร์จะย้ายมาครับ5775ครับ หรือท่านที่ในงวดของวันที่1ธันวาคมนะครับดาวเสาร์ครับดาวเสาร์จะย้ายครับ รัศมีของดาวเสาร์แรงมากครับดาวเสาร์เกาะกลุ่มอยู่กับดาวเกตคือดาวเลขเกตคือเลข9ครับ ตัวเลขที่ควรจะเสี่ยงณวันที่1ธันวาคมควรที่จะเป็นเลข 7997 ครับ 7997 หรือตัวเลขที่มาเกี่ยวเนื่องนะครับก็คือเลข5 97579 ครับหรือจะเป็นเลข5นะครับ เลข5นะครับณวันที่1ตรงกับวันอังคารจะเป็น3553หรือไม่ครับ แต่ว่าในวันที่1ธันวาคม การจับลัคนาเกิดก็คืออยู่ในราศีเมษครับเลข0อยู่ครับ เกี่ยวเนื่องกับ ตัวเลขครับมีเลข0เลข5เลข7เลข9 4ตัวครับสมาชิกท่านผู้ชมที่ชอบแนวทางตัวเลขไปจับไขว้กันดูครับไปจับประกบคู่กันดูนะครับท่านจะมีโชคมีลาภลอยบังเกิดขึ้นในช่วง เดือนธันวาคมนะครับมีความแฮปปี้มีความสุขมีความสมหวังดีขึ้นนี่คือท่านที่เกิดราศีมังกรในรอบเดือนธันวาคม 2563 นะครับ ขอบคุณสมาชิกมาตามดวงทุกคนทุกท่านทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตที่ผมได้วิเคราะห์วิจารณ์ดวง ให้ท่านได้ติดตามรับชมในแต่ละเดือนทุกราศีครับ ก็ฝากกดติดตามเลยครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตให้ท่านได้ติดตามรับชมกันอีก ในราศีต่อไปครับและในเดือนต่อไปครับขอให้สมาชิก มาตามดวงทุกท่านทุกคนมีความสุขมีความแฮปปี้ตลอดปี 2563 ครับและก็ปี 2564 ก็มาดูการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงกันต่อไปครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคน โชคดีทุกท่านนะครับสุขภาพแข็งแรงประกอบอาชีพการงานสิ่งใดก็ตามที่ด้วยความสำเร็จความราบรื่นมีความสุขสมหวังแฮปปี้ เจริญรุ่งเรืองในที่การงานทุกท่านทุกคนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปเลยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ